สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำสีฟ้านะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นี่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปด้านในกัน อ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ
พี่บูมีผึ้งด้วยนี่ รังผึ้งเต็มเลย
นี่ถ้ำสีฟ้า
เห็นป่ะ เนี่ย
นี่เป็นรังผึ้งนะ นี่เดี๋ยวแม่จะซูมให้ดู
รังไว้เต็มเลย
นี่ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ผึ้งเขามาทำรังเอาไว้เต็มเลยเนี่ย
อ่ะพี่บูเราเข้าไปสำรวจกันดีกว่าว่ามันสีฟ้าจริงป่ะ
อ่า ไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในแล้ว นี่
ฟ้าอุ้มไหม
ตอนนี้นี่อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะ ชื้นๆ
เฮ้ยไก่เนี่ยไก่ไก่เต็มเลย
นี่มีไก่ด้วย
เฮ้ยไก่ป่าไป ดูค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆรอป๋าด้วยรอป๋าด้วยมันสูง แบบป๋าอุ้มเดียว
ไหน
อึ๊บเออไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านในกันเลยนะคะ อุ้ยมี มีหมาด้วย
พี่พี่บูพี่บูนี่พี่บูเปิดไฟไฟฉายรอเลย อย่าไปส่องมันอย่าไปส่องมันมันไก่มันไก่มันตกใจมันตกใจ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอึ๊บ
ไหนเขาบอกว่าเทคนิคการถ่ายภาพสีฟ้า ให้ปรับภาพไปที่โหมดคูลนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันดีกว่า ไปตรงนั้น
มีพระด้วย
อุ้ยมีพระนอนด้วย พี่บูมาจับมือแม่ดีกว่านี่มา
ว่ามันจูง
ใช่มันจูง
มันสูงลูกมันสูงแต่ฟ้าค่อยลงไป
นู่นมีพระนอนอยู่ตรงนู้น
อุ้ยพี่ไปหม่ำโบด้วยอ่ะแม่
เออ
อ่ะไปไป
ออกสีฟ้าจริงด้วยนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
อืมจะชอบจะชอบ
โอ้ย
นี่อุ้ยข้างในเย็นมากเลยอ่ะ
จะชอบ
ไหนนี่ลูกศรเขาให้ไปทางนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะไป
อ้าวทางนี้ไปเหรอ
ใช
ใช่เหรอไป่ใช่ไปทางนั้นเหรอ
ก็เขาชี้ลูกศรมาทางนี้อ่ะ
นั่นเหรอ
อ่ะไป
ทางนู้นเหรอ
อุ้ยข้างในเย็นมากเลยอ่ะ เย็นไหมพี่บู
มีหินโยด้วยแม่
เย็นไหม
ยังมีหินย้อยด้วยตรงนี้ นำไปนะจ๊ะนำไป
อันนี้
ถ่าย
พี่บูบอกว่าแจ๊ดตามมานะ อ่ะพี่บูเดินไปก่อน อันนี้อ่ะไป
อุ้ย
ฉันกวักมือเรียกป้าใหญ่เลย
อุ้ย อุ้ย
แม่
ครับ
แม่
แกตามมาแล้วแม่นี่แกตามมาแล้ว
อุ้ย
ค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวล้ม
นี่นี่น้องแจ๊ดตามมาแล้ว
แจ๊มีไฟฉายด้วย น้องแจ๊มีไฟฉายด้วย
อ้าวบูพี่บูพี่บูไม่กลัวแม่
อ่ะพี่บูไม่กลัว
พี่บูมาผจญภัย ป้าพามาผจญภัยในถ้ำ
อ้าวตรงนี้ไม่มีทางนี้ไปอ่ะไปทางนี้
ใช่ต้องไปทางนู้น
อุ้ยมันเห็นจังเลยอ่ะแม่ตรงนี้อ่ะ
ครับ อ่านี่
มันก็ไม่ค่อยฟ้าเท่าไหร่นะ
แม่กว่าแม่
มันฟ้าข้างหน้า
ป้า
ครับ
นี่นี่จะต้นนี้เต็มเลยเห็นจังมาก
ครับ
อ่ะไปเดินไปเดินไปโอ้แม่ต้องก้มหัวเลยนะเนี่ยอ่ะไป
โอ้แจ๊ดเดินสบายเลยอ่ะ
แจ๊ดกับพี่บูเดินสบายเลยแม่กับป๊าต้องก้มหัวแล้วเนี่ย
โอ๊ย
ฟ้าหัวชนแล้วเนี่ย
พี่บูอากาศข้างในเย็นไหม
อืม
อ่ะไปเดินไป
น้ำไปกองนู้น โอ้ย เอ๊ะ
อ่ะระวังลื่นนะครับ
มันเป็น
ฟ้าป่ะฟ้าป่ะ
ฟ้าไหม
มีถ้ำสีฟ้าไหม
อุ้ยนี่ อุ้ยป้าพูดไม่ไปฉายด้วย
หัวหัวหัวโขกระวังหัวโขก
อุ้ย
ไปน้องแจ๊ดตามมาเร็วมา
มาไหนกันไหม
อุ้ย ไปทางนี้กว่าทางนี้
ป้าอุ้มไป
ไม่ไปลูกนี่เขามากันทางนี้นี่มา
ไปตามไฟลูกไปตามไฟอ่ะส่องส่องส่องทางให้ป้าส่องทางให้ป้าเออเออส่องทางให้ป้า เฮ้ย เรามาสำรวจถ้ำกันนี่พี่บูพี่บูเข้าถ้ำครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ใช่บูมีไปฉายด้วย อ่าแม่จำไปนะอย่าบูจำไป
อ่ะสุดแล้ว
สุดแล้ว
ทางทางนี้เหรอ
สุดแล้วนี่มาเรามาสุดแล้วพี่บู
ทางนี้ไปเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปได้นั่นแหละแต่เดี๋ยวไม่มีอากาศหายใจลูก
อืม
เออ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 ส่องไฟส่องไฟเออเออ
เฮ้
ส่องข้างหน้า
ย
อืม
อ๋ออ้าว
ฝั่งนี้ขี้ขี้ข้างคาวฟุ้งเลยไม่มีอะไรฝั่งนี้
เป็นต้องหอก อ้าวทำไมเป็นต้องหอกอ่ะ
ไม่มีอะไร
ฝั่งนี้มีแต่ค้างคาวพี่บูนู่นค้างคาวแม่ถ่ายค้างคาวให้เร็ว
เอ๊ะ ไหนอะ
นี่เต็มเลย
ไหนค้างคาว
ใช่ปะ
ไหนอะ
นี่ไง
นี่ไงค้างคาวอุ้ย
อุ้ย
มีค้างคาวบินด้วย
ข้าวตัวเล็ก
ไหนไหนนั่นไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงเนี่ยเต็มเลย
นี่ไงค้างคาวนั่นเพื่อนๆเห็นไหม
โอ้ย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  พี่บูเคยเห็นค้างคาวตัวเป็นๆป่ะเนี่ยแหละตัวเป็น
อุ้ยนี่ไงเต็มเลยเนี่ยมันห้อยอยู่ตรงซอกหินเนี่ย ไหนเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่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 
ๆใช่ทางออกแล้วมีแค่นี้
อ๋อตรงนี้เป็นที่อยู่ของค้างคาว
บูดูดิเต็มเลยเนี่ยเห็นเปล่า
อ่ะพี่บูเห็นไหมเห็นค้างคาวไหมเนี่ย
เนี่ยเห็นเปล่าค้างคาวห้อยหัวเนี่ยใช่แบทแมนเปล่า
โหเป็นรังค้างคาวอุ้ยนี่นี่มีมีค้างคาวบินด้วย
ไป
ไปงั้นเราไปดีกว่าเพราะค้างคาวเขาจะนอนตอนกลางวันนะแล้วเขาจะหากินตอนกลางคืน
ค่อยค่อยค่อยอุ้ย มีขี้ค้างคาวอ่ะ
อันนี้ พี่พี่บูจับจับน้องแจ๊คค่อยๆเดินขึ้นบันไดอยู่เนี่ย
ให้ป้าอุ้มไม่ดีกว่าเหรอลูก
มาบูอยากกลับ
เออบูอยากจับน้อง
อ่ะพี่บู พี่บูครับเมื่อกี้เราเข้าไปอ่ะพี่บูสนุกไหม
สนุกไหมเข้าไปสำรวจนะไปผจญภัยนี่เข้าถ้ำครั้งแรกของพี่บูกับน้องแจ๊ดเลยนี่ใช่ไหม
เออ พี่บูเห็นถ้ำสีฟ้าไหมข้างในฟ้าไหมครับไหนบอกสิ
ฟ้า
ฟ้าจริงเหรอป้าว่าไม่ฟ้า
ฟ้า
<laughs> ป้าว่าไม่ค่อยฟ้าเลย
พี่บูข้างในเย็นไหมไหนบอกเพื่อนๆสิ
ระยะน่ะบูหายงเข้าไปข้างใน
เออแล้วพี่บูเห็นค้างคาวไหม
เขาเห็น
เออเห็นใช่ไหม
อ่าฝากเพื่อนๆหน่อยเร็วเราไปกันดีกว่า
ฝากเพื่อนๆกดติดตามบูเจสแล้วบ๊ายบาย
บาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามบูเจส channel บ๊ายบาย